พี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน พาเข้าครัวอีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สิมาทอดไก่ เอ้ย ไก่ทอดน้ำปลาเนาะ ปีกกลางมันพี่น้อง เพราะว่าปีกกลางมัน แล้วก็มีน่องแหน่จักหน่อยเนาะ บ่ยาก มื้อนี้ง่ายๆ แต่ว่าซื้อมาจากโลตัสแหละ ที่เขาแพ็คไว้ แต่ว่ามันเป็นปีกกลางเนาะ แต่ข้อยก็มาแล่ให้ว่าให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ มันจั่งสิกินง่าย เครื่องก็บ่มีหยัง เบิ่งๆ ข้อยสิหมักเลยก่ะ อันนี้ก็น้ำปลาเด้อพี่น้อง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาดี คลุกก่อน คลุกเลย นี่ ก็ใส่ อันนี้ก็แป้งทอดกรอบเนาะ ยี่ห้อหยังก็ได้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้แบบเขาปรุงรสมาเรียบร้อยไง ใส่ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่บ่ต้องหลาย เพราะว่าใส่หลายมันสิเป็นไก่ชุบแป้งทอดเนาะพี่น้องเนาะ คลุกๆ แนวนี้แหละ อันนี้ก็ใบมะกรูด ตอนสุดท้ายพู้นแหละ ทอดแล้วพู้นแหละ ข้อยจั่งสิเอาลงไปทอดเนาะ เพิ่มความหอม หมักไว้ 30 นาทีเด้อพี่น้อง วางไว้ข้างนอกนี่นะ บ่ต้องไปใส่ตู้เย็น วางไว้ที่อุณหภูมิห้องเนาะ มานี่พี่น้อง แล้วข้อยสิเอาซีนอันนี้แหละไว้ น้ำมันทอดก็แบบ ข้อยเอาแบบทอดเนาะ น้ำมันปาล์มนี่ล่ะ บ่ต้องหยังหลาย เดี๋ยวข้อยสิซีนไว้ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะให้มันฮ้อนๆ เลาะเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละ แบบง่ายๆ พี่น้องจ๋า ซีนไว้แบบนี้ ซีนไว้บ่ให้อากาศมันออกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วให้น้ำปลา ให้อิหยังมันซึมเข้าไปไง เดี๋ยวเราถ่าเบิ่งเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้เราก็มาตั้งกระทะเนาะ กระทะฮ้อนแล้วเติมน้ำมัน ใส่เบิดขวดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำมันนี่เราต้องใส่หลายๆ เนาะ ถ้าใส่บ่หลายแล้วมันแบบทอดแล้วมันบ่ค่อยกรอบหั้นนะ ใส่ไปโลด แต่ว่าน้ำมันนี่ถ้าเราแบบว่าบ่ค่อยได้ทอดอิหยัง แบบทอดรอบเดียวก็เก็บไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เสียหายดอก ว่าคันไปทอดหลายครั้งน่ะบ่สมควรเก็บ ข้อยว่า ใส่ไฟปานกลางเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำมันมันฮ้อน เราก็มาทอดกัน น้ำมันฮ้อนนะจ๊ะพี่น้อง น้ำมันฮ้อนสังเกตบ่ยากเนาะ แต่ว่าถ้ามันฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้ว น้ำมันก็สิเริ่มนิ่งนะ ถ้ามันบ่ทันฮ้อนมันก็สิพดขึ้นมาอยู่หั่นแหละ อันนี้ก็ไก่เนาะ ที่ว่าซีนไว้เรียบร้อยนะพี่น้อง หมักละ ทอด ทอดเลย บ่ยาก แต่ว่าเฮาต้องคอยเกลี่ยมันเด้อพี่น้อง เพราะว่าย้านแป้งมันไหม้หั้นนะ แต่น้ำมันนี่อย่าลืมแบบว่าเอาฮ้อนแบบพอประมาณกลางๆ แล้วมันก็ค่อยทอดไปใจเย็นๆ ถ้าน้ำมันมันฮ้อนแฮงนะ แป้งมันสิไหม้ว่าซั่นซะ โอ้ย อธิบายเข้าใจยากเนาะ <laughs> โอ้ย หอมกลิ่นน้ำปลากับพริกไทยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแป้งเขาแบบปรุงรสมาแล้วเนาะ มีพริกไทย มีหยังครบเครื่องอะนะ ใส่เบิดทีเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ ค่อยๆ ทอดไป ค่อยๆ เกลี่ยแหน่จักหน่อย กลับไปกลับมา ไก่มันจั่งสิบ่ไหม้เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สีเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มฟู คันเฮาทอดใจเย็นๆ นะนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้ไก่แบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะ ถ้าทอดใจฮ้อนมันก็สิได้ไก่แบบว่ากรอบแต่ข้างนอก ข้างในแข็งจั่งซี้นะ เคล็ดลับเนาะ แล้วมันก็สิบ่อมน้ำมันเด้พี่น้อง เวลาไก่มันเริ่มเหลืองมันก็สิฟูๆ ขึ้นมาเนาะ ลอยๆ ขึ้นมา แล้วข้อยก็สิเร่งแก๊สให้มันแฮงขึ้นอีกจักหน่อย เพื่อแบบรีดน้ำมันมันออกเนาะ นี่ หอมห่วยๆ แล้วข้อยก็สิตักใส่ตะแกรงพักไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ตักใส่ตะแกรงพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทอดใบบักกูดพี่น้อง หอมห่วยๆ พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากให้พี่น้องเอาไปกินเด้เนาะ จักชิ้นสองชิ้น <laughs> มาเอาไปกินเด้อ ไผอยากเด้อ ไก่ทอดน้ำปลาจ้า ปีกไก่ทอดน้ำปลา เอาปีกไก่ทอดน้ำปลา กรอบนอกนุ่มใน เอ้ย หอมใบมะกรูดพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ กรอบอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เหลืองอ้อยๆ อยู่ ไปละ บ๊ายบาย สบายดีเบิดสุผู้สุคน จุ๊บๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามารับชม รับฟังติดตามนำ